สวัสดีทุกท่านเราก็มาตัดเสากันต่อ นะวิศวะของเรามาคุมงานแล้วก็กลับ เห็นว่าเราทำงานดีแล้วก็ไป <laughs> มีแผนกคุมงานเลยพี่น้องไอ้งานนี้ เออ เอา เดี๋ยวลุยกันต่อตัดเสาได้กี่เสาเลยนี่หนึ่ง
สาม
สอง สาม นี่สี่พุ่นเนาะ หนึ่งสอง สามสี่ เหลืออีกสองเสาเนาะ
สี่ตัวนี้เลยเนาะ
อืม อ่ะเข้าไว้ในห้อง อืม อันนี้สโลปเท่าไหร่วะ ยี่สิบ อืม นี่จะตัดเสามุกหน้าได้ป่ะนี่ได้ เออ เดี๋ยวมุกหน้ามันจะสโลปกว่าบ้านหลังนี้นิดนึง จะได้โชว์งามๆ อืม พอหรือเปล่า อาจจะไม่พอเอานี่ไป สโลปออกมาเยอะๆหน่อย สองร้อย ห้าอ่ะ มุกหน้า เอ้า เสร็จละ โอ้ไอติมมา เออ อ่ะกินไอติมก่อน โอ้ไอติมมา ไอติมมานะท่านโอ้ โอ้มีการถอยหลังได้ด้วยโอ้แจ๋ว โอ้ มาไอติมมา เออมาแบบนี้หน่อยเจ้าประจำของเรานะท่าน ชายหนุ่มผู้รอเราเอาการ เออ อืมโอ้ เห็นรถไอติมมาเลย งานการไม่ทำเห็นของกินมาตาโต เออไปไอติม คนละ
ตัง
คนละไม่เกินสิบบาท
ตัง
เออ
ถ้วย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  ถ้วย
ถ้วยกระซิบเลย
เออ ถ้วยแล้ว
ไอ้มันถ้วยอ่ะ
อย่าแล้ว
อืม
โอ้ยอ่ะอย่าดูนะ
ไปคนละไม่เกินสิบบาทหรือใครจะเอาห้าก็ได้แล้วแต่แต่ห้ามเกินสิบ นะ
แม่ผมกินมาเลมอนผมกิน
จะล้างไม้ล้างมือก่อน
เออเจอแล้วฟังไอ้เสื้อเดียว เออดูเสื้อกับแม่เฮ้ยมันเนาะ
ไปเอาเอาเรียกคิวเอาไอติม เดี๋ยวไอติมทีมงานก่อน
อืมแบบ จะมุดซากินนะ
บายทูสวยเบ็ดบายในกระเทืองอ่ะ อ่ะ
ดิตัวฟังอยู่ที่นั่นนี่เนาะ
แน่นะ
เออ ตัวมุดสักมาเบื่อนั้น อันมุดเจอครบเลย
สิบยี่สิบสามสิบ สี่สิบบาท
เธอบ้านบ้องได้ช่วงไหน
เยมอนไม่ต้องกินเยอะหรอกเยมอนกินห้าบาทก็พอ
อ๋อ
เยมอนกินอยู่ป่ะกินอยู่ป่ะไอติมนะเอาอันเดียวเอาเอาห้าบาทให้เพื่อนซะเอออ่ะ
กันเดียวกันนะเบิด
ลุงศาสตร์เอาแบบใด
ก็ได้ครับ
เอาแบบใดก็ได้ขนมปังเนาะยังอิ่มเนาะเออเอา
ได้ดงเลย
เออยายมอนอยู่ซื่อๆกินอันห้าบาทก็พอ
โล่งสีดำเสื้อก็
สีขาว
เออ
เออสรุปก็คือเป็นขาวดำ
ได้ดง ก็กินไอติมแซ่บๆเลยเก็บ
อืม
อ๋อ
อ่ะ
เราจะได้ดงจะได้นะ
อ่ะ
มาตัวนี้
เออยายมอนเอาตัวนี้เนาะ
ได้ดงดีเลยเนาะวันอังคารเนาะ
เออ วันนี้วางข้านบ่
วันอังคาร
เออมืดมือเนาะอืมเอาสันนะ
เป็นเฮือนน่ะดีนะ
เออวางคานวันวันดี
เดี๋ยว วันดีแต่วันเสาร์วันบ่ดีแต่วันอังคารเนี่ยที่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดดง
เออวางคานวันดีเพิ่นว่า
ว่าคือวันเสาร์นะห้ามทำทำบ้าน
ห้ามทำบ้านวันเสาร์เอาจัดไปอัดปากก่อน
วันอังคารนี่ดีมากเลยนะ
เออ เออเอาเอาขนมปังวางคานดีมากเลยวันเสาร์ห้ามทำบ้านแล้ววะ
ขายของได้
เออ ห้ามขายของน้ำบ่
ตายเลยว่าขายของ
ความเชื่อของยายมอนเออเดี๋ยวชิ้นนี้ให้ลุงศาสตร์
แข็งแรงไม่ใหญ่
อืม
เออเอาเนี่ยดีแล้วเข้าโรงพยาบาล
เออเราแข็งแรงดีได้เรายุ่งกับบกัดเราเข้าป่า
ครับ
งูกับบกัดเราผีกับบหลอกเราปาดโถ
ที่ก็ฮอดย่านเนาะ
โอ้เราไปนอนหันมงเมนผมก็มีบางเถื่อ
ตาห้าแล้วก็ขี่รถไกลซื้อก็ยังอะไรแล้ว
เราไปนอนเล่นอยู่นั่นคืนดึกๆดื่นๆนะ
เออตายรถค่อย
เออ
เออว่าได้ลูกไปนอนลองเบิ่งดูเลยเทสิกาขอบคุณครับ
เอา ลุงศาสตร์ เออเอาขนมปัง
ฟัง
เออกินจะได้อิ่ม
เป็นเอาหนู
บ่ยากครับว่ะ
ยันไข่ของคุณอยู่
อามว่ะ
อืม
บ่กินครับบ่บีบเกียร์ใส่เอาอาม
น้องอาร์มบ่
เออไม่กินบ่กินบ่กินผมว่า
บ่กินบ่กินบอกเพิ่นแน่ว่าอันถ้าให้ฟรีเอาอยู่บ่ถามเพิ่นว่าจังซี่ร้านพ่อค้าไอติมเนี่ยเพิ่นสิไปฮอดบ้านน้องอาร์มพุ่นนะพี่น้องเอ้ยผมเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดน้องอาร์มจะกินไอติมเนี่ย
บอกอยู่
ให้ให้ให้เล่าตักให้เลยอันห้าบาทอันหยัง
แต่แต่เราบ่กินน้องอามไม่กิน
ตักเสร็จแล้วเจ้ามาเก็บเงินน้ำผมก็ได้
ไม่กิน
แต่ว่าอย่าไปตักเลี้ยงหมดหมู่บ้านผมก็บ่จ่ายให้กันเลย <laughs> ให้น้องอาร์มเทื่อละห้าบาทนี่สิพอไหวอยู่เด้
บ่กินบอกแล้วถามแล้ว
สิบ
ก็หยอกเพิ่นว่า
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่สิบห้า
ก็หยอกเพิ่นว่าอันเอาฟรีเอาอยู่บ่บ่ครับ
โอ้เอาฟรีกระเป๋า
เออ
สี่สิบห้าทอนห้าสิบ
โอ้ดีมากเลยครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ ตามไปถึงไปถึงเมื่อวานก็ไป
อือหือ
แกกำลังนึ่งข้าว
อ่า
กำลังอาบน้ำนึ่งข้าวนึ่งข้าว เมื่อวาน บุไปฮอดพุ่นนอนบ่รับ
บ่
ต้องไป
ต้องไปมั้ยเนาะ
เออ ต้องไปเลย
สิไปซ่อมหลอดไฟห้องน้ำให้เพิ่นอยู่นี่ หลอดไฟห้องน้ำเพิ่นเสีย
ไอ้เนี่ยได้โทรคุยกันแบบนี้เลยเหรอ
บ่แล้วไปเยี่ยม
โอ้
ขี่รถไปเยี่ยมเอามันโทษจังไดบ่มีโทรศัพท์ ล่าสุดเริ่มเขียนกำแพงเล่นแล้ว
ครับ
มันบ่มีแนวเฮ็ด เขียนกำแพงเฮือนเล่นแล้ว เขียนว่าอ่านเอาใดอ่านบ่ออกเขียนซื่อๆวะ <laughs>
พุทธิรอวะ ได้จะโตละ
บ่ได้จักโต
กำลังสิไป
ขายให้เล่าเลย ตัวยักบาทกี่รอรับซื้ออยู่บ่
คนละบาท
ตัวละบาท
คนละบาทหรือสองบาทนี่แหละ
สองบาท ตัวละบาทไม่มีไปขายดอก
บ่บ่คอยจะซื้อคนละบาทคอยจะลองเบิ่งว่าเจ้าสิฮู้อยู่
<laughs>
เราจะขายให้ตัวละ
นึกนึกว่าตัวละบาทจะหามาให้แน่สิสิซื้อ
บ่บ่ค่อยๆจะคือหั่นนะ
อืม
แต่ว่าขายนี่ก็บ่รู้
ขายเวลาเราเลิกขายของเขาให้ขายแค่ห้านาทีสิบนาที
ฮะ โอ้บ่ได้บ่ได้พิเศษพิเศษดิ
ลูก ลูกค้ามาท่วงแล้ว
เงินนั่นไปเสียค่าเด้อ
บ่บ่ อยากโปรโมทเจ้าของน้ำก็เลยอยู่ดนๆ
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวออกยูทูบอ่ะ
เออ เออ ฉะนั้นไม่ห่างนั่งวายเห็นว่าโอ้
เฮ้ย
ย
แล้วไอติมยังไม่ไปถึงนอกเลยอะไรนี่
มามาขอขนมแน่แน่
อ๋อนึกว่ามามาทวงรถไอติม
ขอขนมขาไก่นะเนี่ย
อะไรนี่
ขอกระตาในเลย
ขอหรือยัง
ขอนมกระตาเลย
ขอขนมบ่
ครับบอกตาย
พูดสิ
ไม่พูดพูดไม่ได้
อะไรแล้วมาขอขนมไม่พูดอะไรเลยนี่ อะไรนี่ ไม่เข้าใจเลยมาขอขนมแต่บ่เว้า
ได้เอาเรื่องอาหารเรียบเลย
เออ
นี่
เนี่ยงอเนี่ยงอ
นี่ ก็เหมือนกันนี่แหละก็อันเดียวกันนี่ไม่อยากกินมันจะกินยังไง
บ้า
เอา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 
เอาเยอะหรือเปล่า
เต็มถุงเอาเยอะ
โว้
ไอ้แบบรอนะ <laughs>
ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณยังไง
ขอบคุณครับก่อน ยกมือขอบคุณ เออเดี๋ยวเอายกมือก่อนยกมือก่อนหนูต้องทำดีๆลูกครับขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
อะไรมันติดปากอยู่นะ
กินไอติม
บ่โอ้เอา ชิมมั้งกันนะแซ่บอยู่บ่ ฮะ
ชิมกัน เขาชิมกัน
<laughs>
พอยัง
พอหรือยัง
พอแล้ว
อ่าพอโอเคไป
พอแล้วครับพอแล้วครับพูดดีๆ
พอแล้วครับ
ก็ อืมพอแล้วมันไม่เพราะเลย ไม่น่าให้กินเลยนี่ ลูกหลานเลนโลน มาขอขนม ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ขนมแล้วกลับไงไอติมก็กินแล้ว เออ มาขนม เด็กน้อยมากขนาดเลยขนมนี่ อืม แซ่บ เอออย่าไปเกลืออย่าไปเกลือไก่นะ
ดูหายเฉยเลย
โอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ